สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะจะมาแนะนำดอกไม้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเป็นคิวของต้นเข็มปัตตาเวียนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันนะคะ นี่ค่ะเข็มปัตตาเวียนะคะ เขาเป็นไม้พุ่มนะคะ สูงได้1เมตรครึ่งถึง2เมตร ตอนนี้ที่บ้านนะคะ สูงได้2เมตรกว่า บางต้นถึง3เมตรก็มีนะคะ เปลือกลำต้นของเขานะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ใบของเขานะคะจะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกัน จะเป็นคล้ายๆรูปไข่นะคะ ปลายแหลมนะคะ สีเขียวเข้มค่ะ ดอกของเขานะคะจะออกเป็นช่อแทงออกมานะคะ กระจุกอยู่ตามซอกใบ เวลาเขาบานพร้อมกันน่ารักมากๆเลยค่ะ ของเรานะคะมีสีชมพูกับสีแดงนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นสีชมพู ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นสีแดงค่ะ ดอกที่บานแล้วนะคะจะมี5กลีบแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะสามารถปลูกได้ในดินทุกชนิดเลยนะคะ เขาต้องการแสงแดดจัดอย่างน้อยขอให้มีแดด 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เขาก็จะออกดอกดกมากๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับต้นเล็กนะคะ ถ้าซื้อมาแล้วเอาลงดินแรกๆนะคะ เขาต้องการน้ำมากนะคะ แต่ว่าพอรากเขาเดินดีแทบไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ ของเรานะคะรดน้ำเดือนละครั้งก็ยังอยู่ได้เลยค่ะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ตัดมาปักดินนะคะ เขาก็ติดแล้วค่ะ ตัวอย่างของการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ ต้นนี้นะคะเราตัดกิ่งมาจากต้นใหญ่ต้นนั้นแล้วก็ปักลงไปในดินนะคะ เขาก็ติดเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นตัวอย่างของสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใบก็สวยนะคะ ต้นนี้เราตัดมาปักชำค่ะ นี่ค่ะ ปักลงไปเฉยๆเลยก็ติดนะคะ เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ถือว่าเป็นพืชมีพิษ เขาจะมียางนะคะ ถ้าถูกผิวหนังของเรานะคะ จะทำให้ผิวหนังบวมแดง หรือถ้าเข้าตานะคะ ตาอาจจะบอดได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องระวังนะคะ เวลาตัดแต่งต้นนี้ เข็มปัตตาเวียแบบใบด่างก็มีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะต้นเข็มปัตตาเวียนะคะเป็นดอกไม้อีกหนึ่งชนิดเลยนะคะที่น่าสนใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าต้นนี้นะคะ ปลูกลงโซนไหนจะทำให้สวนนะคะ ดูหวานขึ้นมานะคะ ก็เผื่อใครชอบลองหามาปลูกดูนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีดอกไม้ต้นอื่นในสวนที่บานเยอะๆแบบนี้อีกนะคะ เราจะมาทำวิดีโอแนะนำนะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ